สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้108 Story ได้รวม 10 คุณแม่ของพระเอกดังที่สวยที่สุดมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ จะมีคุณแม่ของเหล่าบรรดาพระเอกหนุ่มคนไหนกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ คุณแม่น้อยสุดลมโชย คุณแม่คนสวยของนักร้องและนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มโตโน่ภาคิน คุณแม่จามิกา คุณแม่คนสวยของพระเอกหนุ่มเจเจกฤษณภูมิ คุณแม่พิมพ์สุภักดิ์ คุณแม่คนสวยของพระเอกหนุ่มปั้นจั่นปรมะ คุณแม่พิพา คุณแม่คนสวยของนักร้องและนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มไอซ์พาริส คุณแม่ส้มชนัดดา คุณแม่คนสวยของพระเอกหนุ่มพีช พชร คุณแม่นุชธัญวรรณ คุณแม่คนสวยของพระเอกหนุ่มกองทัพพีค คุณแม่ตุ๊กปราศัย คุณแม่คนสวยของนักร้องและนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มไมค์ พิรัชต์ คุณแม่แป๋วอุศนา คุณแม่คนสวยของพระเอกหนุ่มหล่อมาดเข้มอย่างหนุ่มเต้ยพงศกร คุณแม่ปิ่นเกตมณี คุณแม่คนสวยของนักร้องและนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างเจ้านายจินเจต คุณแม่หมูพิมพกา คุณแม่คนสวยของพระเอกหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มนาย ณภัทร ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ